ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
โอ้โหให้ไอ้ขาวดูชุดเกราะอันยังใหญ่เลยเขามีไว้ให้คนใส่หรือว่าลิงโอรังอูตัง
ลิงโอรังอูตังมันก็คล้ายๆมึงนั่นแหละกล้าม มันต้องเป็นตัวคล้ายๆตัวก็อดซิลล่าน่ะ เอ้ยไม่ใช่คิงคอง
ชุดเกราะสำหรับคิงคองโย่งๆมาดูชุดเกราะมาดูดิว่าเองใส่ได้ไหม
ใส่ทำเพื่อรกเทอะทะเกะกะ ดูอะไรที่มันพกพาง่ายๆดีกว่าอย่างพวกดาบแบบนี้ ได้อาชีพนักดาบไว้เพราะงานมองแต่ดาบก็พอตังก็ไม่พอจะซื้อหรอก ส่วนอุปกรณ์ป้องกันก็เนี่ยหมวกกันน็อกพวกนี้ก็น่าจะได้อยู่
ไม่ใช่หมวกกันน็อก เออหรือว่าหมวกกันน็อก
พวกเราจำเป็นจะต้องใส่หมวกกันน็อกในการเก็บเลเวลนะไม่งั้นจะโดนตำรวจจับ
จับข้อหาอะไร
ข้อหาตี monster โดยไม่ใส่หมวกกันน็อก
เพอเจอละถ้าเกิดว่าตำรวจในโลกนี้จะจับคนไม่ใส่หมวกกันน็อกนะจับฆ่าก่อนดีกว่าไหมอาชีพโจร
ก็ไม่แน่นะอาชีพโจรในโลกนี้อาจจะเป็นสิ่งถูกกฎหมายก็ได้
เฮ้ยกล้ามเองอาชีพโจรใช่ไหม
เออใช่ขอปล้นหน่อยดิ
มันก็กินแกลบด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ เฮ้ยกล้ามขโมยของในร้านนี้ไปได้ไหม
โอ้โหไม่ทันไรก็จะเก็บเลเวลซะแล้ว
เก็บเลเวลจากการปล้นของได้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันนอกจากตี monster นี่เก็บเลเวลจากอย่างอื่นได้เปล่าวะ
ข้าว่าคงจะไม่ได้หรอกขาวเพราะว่าข้ายังไม่ได้เรียน skill สัก skill เลย
เอาก็ลองใช้ดูเป็นอาชีพโจรแล้วนี่แบบว่ายื่นมือไปข้างหน้าแล้วบอกว่าขโมย มันอาจจะเป็นการใช้ skill โดยอัตโนมัติก็ได้นะ
ไม่เอาเว้ยเขาบอกอยู่ว่า skill ไหนที่ใช้เป็น skill แรกน่ะจะได้เป็น unique skill skill ขโมยเนี่ยนะ
เออก็ใช่ไงทีนี้พอได้ skill ขโมยแบบขั้นเทพนะจะได้มีของดีๆใส่กันทั้งปาร์ตี้
ไอ้ยะไอ้ข่าวโคตรฉลาดเป็น tanker ประสาอะไรวะปกติ tanker มันต้องโง่ไม่ใช่เหรอ
ไปเอามาจากไหนไอ้โย่ง tanker ไม่ได้โง่
เอามาจากการ์ตูน tanker มันต้องแบบว่าแนวสมองกล้าม
เอามาลงที่กูอีกสมองกูแล้วมาทำไม
ไม่ใช่กล้ามนี้หมายถึงกล้ามเนื้อ
เฮ้ยเอองั้นเดี๋ยวลองดูดีกว่าว่ะจะได้มีของในตำนานใช้กัน
ของในตำนานเลยเหรอวะเขาจะมาขายในนี้เลยเหรอมันง่ายขนาดนั้นเชียว
เออไม่ต้องถึงขั้นของในตำนานหรอกของที่มันดีๆแพงๆที่สุดในร้านเอาละนะวิธีใช้ skill ต้องไงวะ
ยื่นมือไปข้างหน้าแล้วนึกถึงสิ่งที่จะทำ
รู้ได้ไง
เดาเอา
เฮีย
จะขโมยของเขาแหกปากทำไม
เอองั้นต้องเบาๆเฮียลักทรัพย์
โอ้โหชื่อ skill
หยุดนะเจ้าโจรใจทราม
อุ้ยเสียงใคร
ไอ้ยะหน้าตาคุ้นๆ
เหมือนไออาจารย์สวัสดีในโลกของเราเลย
แต่อันนี้ดูโรคจิตกว่ามันไม่ยอมใส่กางเกง
อ๋อเนี่ยเหรอมันคือกางเกงในตีบวก10ที่ drop มาจากมังกรดำ
มังกรดำ drop กางเกงใน
ของหายากเลยนะเนี่ยก็เลยอยากจะโชว์ว่าแต่เมื่อกี้พวกแกคิดจะทำอะไรกัน
ก็ ว่าจะลองใช้ skill เล่นๆครับไม่มีอะไร
พูดซะดังเลยว่าลักทรัพย์ใครเขาจะเชื่อ
โอเคไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร
ว่าแต่ลุงเป็นใครเหรอ
ข้าก็คือ guild master ไงล่ะ
ฮะ guild master สารรูปมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ
ถั่วต้มและที่นี่ก็ไม่ใช่ร้านขายอาวุธไอ้ของที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยมันมีไว้แจกจ่ายกับพวกนักผจญภัยฝึกหัดแบบพวกเธอไงล่ะ
เอาของแจกฟรีนี่ไหวกลางเกือบจะขโมยของฟรีแล้วดิ
รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเขาแจกฟรีอยู่แล้วยังจะไปขโมยอีก
เอาล่ะมาลงทะเบียนให้เรียบร้อยจะได้แจกจ่ายอาวุธ
เฮ้ยจะได้รับแจกจ่ายอาวุธแล้วแล้วไอ้โกรธกับไอ้จอนล่ะ
อ๋อสองคนนั้นที่มาพร้อมกันใช่ไหมก็อยู่อีกห้องนึงสองคนนั้นเขาเป็นแนวนักเวทไงอุปกรณ์จะไม่เหมือนกันก็จะได้ guild master ผู้หญิงเป็นผู้ดูแล
โหได้ guild master ผู้หญิงเป็นผู้ดูแลโคตรน่าอิจฉาเลย
จะอิจฉาทำไม guild master ผู้หญิงก็เป็นพี่น้องกันกับข้าเนี่ยแหละหน้าตาคล้ายๆกัน
หน้าตาคล้ายๆกันเหรอ
สวัสดีค่ะ
มันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ
ตอนนี้กูเริ่มสงสารไอ้โกรนกับไอ้จอนแล้ว
สงสารทำไมสงสารเรื่องอะไรมากคนแรกมาลงทะเบียนเลย
ครับผมคนแรกครับอาชีพโจร
อาชีพโจรใช่ไหมขอชื่อหน่อย
กล้าม
ไม่เอาใครก็ใช้ชื่อจริงในการเป็นนักผจญภัยกันตั้งฉายาตัวเองมา
อ้าวฉายาเหรอ
กรอกน้ำเข้าตู้เย็นแมน
โอเคฉายาแปลกดีนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่อย่าไปเชื่อมัน
เอางั้นฉายาอะไรอย่าบอกนะว่าไม่ได้คิดมาเลย
ไม่ได้คิดมาเลย
เพิ่งจะรู้ว่าต้องมีฉายาด้วยทำไมใช้ชื่อจริงไม่ได้อ่ะ
ก็เพื่อไม่ให้มันกระทบกับชีวิตจริงไงเพื่อมีสองอาชีพอาชีพหนึ่งเป็นนักผจญภัยอาชีพหนึ่งอาชีพเก็บผักบุ้ง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
พระเจ้าฉายาพระเจ้า
โอ้โหจะยิ่งใหญ่ไปไหน
สุดยอดเลยพระเจ้า
เอาละนะแป๊บหนึ่งนะ rank F อาชีพโจรฉายาพระเจ้าโอ้โหค่า status กระจอกกระจอกพอๆกับสลามเลย
ใจเย็นๆกูเพิ่งเลเวล1
เฮ้ยกล้ามมาชี้หน้าเองอะต่อยมาเลย
ไม่ได้ชี้หน้านี่ผมเขี่ยๆหน้าจอโฮโลแกรมอยู่ลงทะเบียนให้
ไม่เห็นมันมีอะไรเลย
มีแต่ผมคนเดียวที่เห็นเดี๋ยวพอถึงหน้าต่าง up skill เดี๋ยวแกก็เห็นเหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยให้ความรู้สึกเป็นเกม RPG เลย
เอาละครับเรียบร้อยตอนนี้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วคุณคือโจรตำรวจตำรวจอยู่ไหนมาจับโจรเร็ว ล้อเล่น
แต่หน้ามึงดูจริงจังมาก
เฮ้ย guild master แล้วทีนี้อาวุธเราว่าไง
อ๋อเรื่องอาวุธไม่ต้องเป็นห่วงนะตอนนี้ใครก็ตามที่ได้ลงทะเบียนกับ guild master แล้วเนี่ยก็จะได้รับ skill ฟรีพิเศษคนละหนึ่ง skill นั่นก็คือ skill กระเป๋ามิติ
ไอ้ยะกระเป๋ามิติหรือว่าเป็นกระเป๋าที่เราสามารถเอาของใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็หยิบออกมาเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่แล้วล่ะทีนี้พอไปล่า monster อะไรมานะแล้วได้วัตถุดิบมาเยอะๆจะได้ไม่ต้องลำบากส่วนอาวุธของพวกคุณเนี่ยผมก็จะใส่ไว้ในนั้นให้แหละ
โอ้พระสงฆ์
พระสงฆ์คืออะไรสายเดียวกับ healer หรือเปล่า
นั่นแหละประมาณนั้นแหละเฮ้ยรู้สึกเหมือนกับว่าแข็งแรงขึ้นค่า status เพิ่มขึ้นว่ะไปเก็บเลเวลกัน
ใจเย็นๆลงทะเบียนกันให้ครบทุกคนก่อน
Rank F อาชีพ tanker ฉายาพ่อพระเจ้า
โอ้โหข่มกันอย่างนี้เลยเหรอ
Rank F อาชีพนักดาบฉายาปู่พระเจ้า
โอ้โห มันข่มซะยิ่งกว่าข่ม
ไอ้พวกนี้เป็นอะไรกันมากไหมเนี่ย